Agar ERP System EP ศูนย์หนึ่ง แนะนำระบบ สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็น อี พี ที่หนึ่ง เพื่อแนะนำระบบ Agar ERP System ที่จะนำมาใช้ในบริษัท คราวนี้ Agar ERP System นี่คืออะไร ก่อนอื่นคำว่า อี อาร์ พี นั้นนะครับ มาจากคำเต็มว่า Enterprise Resource Planning มาดูทีละคำนะครับ Enterprise แปลว่าองค์กรหรือบริษัท Resource แปลว่าทรัพยากร Planning แปลว่าการวางแผน หรือการจัดการ ดังนั้นโดยรวมแล้วนะครับ Agar ERP System ก็คือการวางแผนหรือการจัดการทรัพยากรต่างๆ ภายในบริษัท Agar ของเรา โดยทั่วไปการจัดการด้วย อี อาร์ พี เนี่ยก็จะมีส่วนต่างๆ ดังภาพนะครับ คราวนี้มาดูที่ระบบ Agar ERP ก็จะเห็นว่าประกอบด้วย แปด ส่วน ดังรายละเอียดต่อไปนี้ ส่วนที่หนึ่ง Agar Commercial ส่วนที่สอง ตัวแทนจำหน่าย ส่วนที่สาม Agar General Foods ส่วนที่สี่ Jafa Transport ส่วนที่ห้า เป็นส่วนพนักงานและก็พนักงานผู้ช่วยในการขับรถ ส่วนที่หก เป็นระบบขายออนไลน์ e-commerce ส่วนที่เจ็ด เป็นส่วนของ บอส ที่ผู้บริหารสามารถเข้าไป มอนิเตอร์ นะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ส่วนที่แปด ก็จะเป็นส่วนของ แอดมิน เพื่อการจัดการข้อมูลต่างๆนะครับ ลักษณะของโปรแกรม โปรแกรมที่พัฒนาขึ้นเป็นโปรแกรมแบบใช้เว็บ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Web Based Programming โดยจะใช้โปรแกรมท่องเว็บ เช่น Chrome ซึ่งท่านทั้งหลายก็คงจะคุ้นเคยกับโปรแกรมนี้อยู่ ดังนั้นก็จะต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตตลอดการใช้งาน ข้อดีของโปรแกรมแบบ Web-Based ก็คือใช้ได้ในทุกสถานที่ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ใช้ได้ตลอดเวลา อ่าคราวนี้มาดูอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ใช้อันที่หนึ่ง โทรศัพท์มือถือ อาจจะเป็นค่าย Android หรือจะเป็นค่าย iOS ก็ได้ นะครับ ถ้าเป็นค่าย Android ยกตัวอย่างเช่น Samsung รุ่นต่างๆ Samsung Galaxy อย่างนี้เป็นต้น เครื่อง Oppo เครื่อง Huawei และก็ยี่ห้ออื่นๆ ในกรณีที่เป็นค่าย iPhone นะครับ ก็สามารถใช้ได้ แต่จะต้องมีระบบปฏิบัติการเวอร์ชันสิบสี่ ขึ้นไป นะครับ อันที่สองนะครับก็จะเป็นแท็บเล็ตต่างๆ จอก็จะใหญ่ขึ้น ซึ่งก็จะแบ่งเป็นค่าย Android และก็ค่าย iPad ของ อ่า Mac เช่นเดียวกันนะครับ อันที่สามก็จะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก อันที่สี่คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ รายละเอียดต่างๆของโปรแกรม ที่จะปรากฏ บนหน้าจอของอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้จะ ใกล้เคียงกัน แต่ อุปกรณ์ที่มีจอกว้างกว่าก็จะสะดวกกว่านะครับ